สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูบอลอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูบอลนะครับจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะครับเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะครับ วันนี้เราอยู่กับในหน่วยประสาทสัมผัสนะครับ เด็กๆ เด็กๆยังจำเพลงที่ครูบอลพาทำเคลื่อนไหวได้ไหมครับ เพลงตาดูหูฟังนะครับ เด็กๆ ถ้าเด็กๆจำได้เดี๋ยวมาทำพร้อมกับคุณครูบอลหนึ่งรอบนะครับ เด็กๆถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ 1 2 3ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เด็กๆพอทำได้ไหมครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาเข้าสู่กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะครับ เด็กๆ ให้เด็กๆนะครับ หากระดาษนะครับ กระดาษ A4 หรือกระดาษที่ว่างงานนะครับ ที่เด็กๆไม่ใช้แล้วนะครับ แบบคุณครูบอลนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของคุณครูบอลนะครับ เด็กๆเตรียมไว้นะครับ วันนี้นะครับ คุณครูบอลจะพาเด็กๆนะครับ มาวาดภาพระบายสีฝ่ามือนะครับ โดยอุปกรณ์ของคุณครูบอลนะครับ จะมีอยู่3อย่างด้วยกันวันนี้คือ 1 กระดาษเมื่อกี้นะครับ เด็กๆ อย่างที่2นะครับ ดินสอนะครับ เด็กๆ เตรียมดินสอให้เรียบร้อยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ อย่างที่3คือสีนั่นเอง ให้เด็กๆเตรียมสีมานะครับ จะเป็นสีไม้หรือสีน้ำก็ได้นะครับ เด็กๆ แต่ครูบอลจะใช้สีไม้นะครับ เด็กๆ วันนี้นะครับครูบอลจะพาเด็กๆนะครับ วาดภาพระบายสีฝ่ามือนะครับ โดยให้เด็กๆนะครับนำฝ่ามือข้างที่ตัวเองนะครับ ไม่ถนัดทาบลงไปเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เด็กๆ และเรานำดินสอจับมืออีกข้างนึง เขียนตามรอยนิ้วมือเราเลย เขียนให้ครบทั้ง5นิ้วเลยนะครับ ทำแบบคุณครูบอลนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับเด็กๆ เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย อาจจะใส่เป็น นิ้วหัวแม่มือเราเป็นตัวสัตว์ก็ได้นะครับ เด็กๆ แบบน่ารักเลย ลองดูซิครูบอลทำเป็นตัวอะไรเอ่ย พอเราวาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเด็กๆ ให้เด็กๆนะครับนำสีนะครับ มาระบายตกแต่งให้สวยงามเลยนะครับ ระบายให้สวยงาม ก็จะประมาณนี้นะครับเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็จะมีผลงานออกมาเป็นแบบคุณครูบอลแบบนี้เป็นไงสวยไหมครับเด็กๆ คุณครูบอลระบายสวยไหมครับ เด็กๆต้องระบายให้สวยเหมือนคุณครูนะครับ อันนี้คุณครูบอลวาดรูปอะไรครับเด็กๆถูกต้องนะครับเป็นรูปไก่นั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเด็กๆ เดี๋ยวครูบอลจะพาสอนให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประสาทสัมผัสของเรานะครับ เด็กๆยังจำได้ไหมครับว่าประสาทสัมผัสของเรานั้นมีอะไรบ้าง ถูกต้องนะครับ ประสาทสัมผัสของเรานั้นก็มีทั้งหมด 5 อย่างนะครับ เด็กๆ คืออย่างที่ 1 คือดวงตาของเรานะครับ เด็กๆ อย่างที่2นะครับ คืออะไรครับเด็กๆ คือหูนะครับเด็กๆ หูก็จะช่วยในการได้ยินนะครับ เด็กๆ ให้เราได้รู้สึกถึงประสาทสัมผัสที่ว่าเอ๊ะมีเสียงอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เด็กๆ อย่างที่3นะครับคือจมูกนะครับ ใช้ในการดมกลิ่นนะครับ จมูกนะ ใช้ในการดมกลิ่นนะครับ และอย่างที่4คือ ลิ้นเรานะครับ ลิ้นเราไว้ใช้สำหรับรับรสนะครับ หรือเราเวลากินอะไรเราจะได้รู้รสชาตินะครับ และอย่างที่5อย่างสุดท้ายคืออะไรเอ่ย ถูกต้องครับ คือมือของเรานั่นเอง ใช้ในการสัมผัสนะครับ หรือหยิบจับนะครับ เราก็ทบทวนกันไปแล้วนะครับ เด็กๆ มีอะไรบ้างนะครับ 5 อย่าง มีดวงตานะครับ มีหูนะครับ มีจมูก มีลิ้นนะครับ และสุดท้ายคือมือนะครับ เด็กๆ ครับก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะครับ เด็กๆ ช่วงนี้นะครับ ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดหนักนะครับ เด็กๆ เด็กๆอยู่บ้านนะครับ ก็ให้ล้างมือบ่อยๆนะครับ เวลากินข้าวหรือเข้าห้องน้ำอะไรก็ล้างมือหลัง รับประทานอาหารนะครับ หรือเข้าห้องน้ำนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ หรือถ้าออกไปข้างนอกนะครับ ให้สวมใส่แมสนะครับ และก็เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ อย่าจับสิ่งของไปทั่วนะครับ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องจับ เราก็ต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูบอลก็มีกิจกรรมมาพาให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย